ก็ขอกราบสวัสดีด้วยเงินด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะเราก็มาอัปเดตสำหรับเกม SuperLandlady ให้ทุกคนเป็นเกมสร้างเมืองอัพภารกิจแล้วก็ถอนเข้า TrueMoney Wallet สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะทุกคนผมได้สอนเพื่อนๆทำการถอนไปสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะแล้วก็วิธีการเล่นเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ไว้เช่นกันวันนี้มาอัปเดตแล้วกันนะสำหรับใครที่สงสัยนะว่าเฮ้ยพี่มันจะถอนได้จริงไหมสำหรับเกมนี้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะสำหรับเกม SuperLandlady นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ผมได้ทำคลิปถอนไปแล้วแหละนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกที่ เมนูสีเขียวนะทุกคนเป็นธนบัตรสีเขียวกดคลิกเข้าไปได้เลยจะเจอหน้าตาแบบนี้นะทุกคนการถอนนะก็จะไม่มีขั้นต่ำใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะมีขั้นต่ำอะไรไหมแต่ของผมถอนนะทุกคนยังไม่มีขั้นต่ำอะไรเลยนะครับแล้วก็สามารถถอนได้วันละครั้งเท่านั้นนะทุกคนมาดูกันนะครับหลังจากที่ผมทำการถอนไปประมาณ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า บาทประมาณนี้แหละนะทุกคนประมาณ จุดหนึ่งห้าสตางค์นี่แหละผมได้ทำการถอนแล้วก็ทำคลิปสอนถอนไว้แล้วแหละสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูนะเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะก็ให้เพื่อนๆนะทำการกดคลิกด้านขวามือบนสุดนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนี่ทุกคนผมได้ทำการถอนไปแล้วนะทุกคนเข้า TrueMoney Wallet นะช่วงแรกผมก็งงอยู่นะเฮ้ยทำไมมันเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวมันจะหาได้เงินได้จริงไหมทุกคนผมก็สงสัยอยู่นะเพื่อนๆคงสงสัยเหมือนผมนั่นแหละนะแล้วก็เกมนี้นะทุกคนไม่มีการแสดงความคิดเห็นใน Play Store ด้วยผมก็สงสัยนะแต่ผมลองทำการถอนลองดูแล้วนะทุกคนเนี่ยผมถอนไปช่วงประมาณ สิบโมงกว่าๆนะทุกคนของวันนี้ของวันที่เจ็ดนะทุกคนของวันที่เจ็ดเดือนกุมภานะสองพันยี่สิบสามนะแสดงว่านะทุกคนหลังจากที่เราทำการถอนไปนะทุกคนเข้าไวมากๆเลยนะครับผมก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับเงินก็เข้า TrueMoney Wallet ถอนได้จริงนะสำหรับเกมนี้ SuperLandlady นะนี่เห็นไหมทุกคนก็เขียนบอกว่าถอนสำเร็จนะ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะใน TrueMoney Wallet ว่าเข้าช่วงเวลาไหนนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป TrueMoney Wallet นั่นแหละนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูการกดไปที่รายการนะตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี้เข้าเรียบร้อยนะ Player Match สิบนะครับปกติแล้วถ้ามีคนโอนให้เรานะครับจะขึ้นรายชื่อของบุคคลที่โอนมานะแต่ตัวนี้นะครับไม่มีน่าจะเป็นของบริษัทนั่นแหละนะทุกคนน่าจะเป็นของต่างประเทศนะทุกคน Player Match สิบเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมถอนช่วงประมาณ สิบโมงทุกคนประมาณ สิบโมงนะแล้วก็อัพคลิปเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะเผื่อใครที่สงสัยเอ้ยพี่มันจะถอนได้จริงไหมนะก็ถอนได้จริงนะ เข้าช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะของวันที่เจ็ด หกหกนะทุกคนนี่นะก็เข้าเรียบร้อยจำนวน เก้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า บาทนะส่วนค่าธรรมเนียมก็ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่สงสัยนะทุกคนหรือกำลังเล่นอยู่นะทุกคนรอไปเล่นดูได้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตครั้งที่สองกันนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับครั้งที่สองหรือถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากลองไปเล่นลองดูเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นกันบ้างนะทุกคนผมคิดว่ามันไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการรับก่อนนะสังเกตภารกิจจะอยู่ด้านบนนะทุกคนภารกิจจะอยู่ด้านบนนะครับก็คือภารกิจของเรานะครับเราต้องทำการสร้างตัวละครนะครับด้านบนนะให้ครบตามที่ แต่ละภารกิจกำหนดนะครับก็คือภารกิจที่สี่ตัวนี้นะครับก็คือสปอนเซอร์สี่ตัวนี้นะครับก็หมายความว่าให้เรานะครับทำการสร้างตัวละครพวกนี้จำนวนสิบตัวทุกคนอย่างละสิบตัวนะครับซึ่งใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะทุกคนประมาณสามสิบนาที กว่าจะผ่านแต่ละด่านนะครับซึ่งพวกนี้นะครับเราใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสร้างสปอนเซอร์กันก่อนนะครับนี่สร้างแบบนี้นะทุกคนทำการกดคลิกสร้างหลังจากนั้นนะครับสังเกตจะมีเวลาขึ้นมานะทุกคนก็คือให้เราทำการรอดนะทุกคนเมื่อสิ้นสุดเวลาเมื่อไหร่นะครับเราถึงจะสามารถทำการรับตัวละครนี้มาได้นะเมื่อผ่านภารกิจเราจะได้รับเงินตรงนี้มานะครับห้าบาทแบบนี้นะครับเราสามารถทำการสร้างเพิ่มได้ด้วยนะนี่นี่เห็นไหมเราสามารถสร้างเพิ่มได้ด้วยนะจำนวนเท่าไหร่อ่ะทุกคนตัวนี้นะครับต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเรามีแค่ห้าร้อยกว่าเหรียญเองนะครับวิธีการที่จะได้รับก็คือต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นทุกคนถึงจะสามารถทำการ รับได้นั่นเองนะครับก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอยู่แหละนะพวกนี้นะก็จะเป็น เกมนะทุกคนที่เราต้องทำภารกิจให้ครบนะเห็นไหมพวกนี้เราต้องให้ครบเท่าไหร่อ่ะทุกคนถึงจะสามารถถอนออกมาได้ น่าจะ ห้าพัน กว่านั่นแหละทุกคนนี้ถึงระดับ ยี่สิบ นะถึงจะสามารถถอนออกมาได้พวกนี้ผู้เช่าก็มีเช่นกันนะครับนี่ผู้เช่าพวกนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนเล่นแล้วก็มาสอนเพื่อนทำการปั๊มเงินกันดีกว่านะว่าจะหายากไหมแล้วก็มันจะคุ้มไหมนะสำหรับงานตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นทั่วไปนั่นแหละนะทุกคนเป็นการหาเงินออนไลน์นะโดยการรับเหรียญให้ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะครับเริ่มเก็บค่าเช่านะครับนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับเราจะต้องทำการเล่นถึงจะสามารถรับเหรียญออกมาได้นะ เวลางานออนไลน์เฮ้ยเวลาออนไลน์ว่ะ ต้องครบเท่าไหร่วะทุกคนต้องครบสามสิบนาทีนะถึงจะสามารถได้รับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เหรียญมาได้นะครับไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอก็ได้นะสำหรับเกมนี้ เหลืออีกประมาณสิบกว่าวินะครับเดี๋ยวเรามารับลองดูกันว่าภารกิจด้านบนเราจะสามารถรับเพิ่มได้อีกไหม มันจะมีบ้านที่ถูกซ่อมด้วยนะต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นถึงจะสามารถ ปรับแต่งบ้านได้นะพวกนี้นะโอเคทำการกดคลิกรับไปก่อนหนึ่งทีทุกคน นี่สร้างไปเรื่อยๆนะทุกคนสร้างไปเรื่อยๆประมาณนี้และการสอนเล่นคร่าวๆประมาณนี้ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆนะทุกคนเป็นสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกเลยกันนะทุกคนสำหรับ อี พี หน้ารอติดตามนะทุกคนว่าผมจะมีเงื่อนไขกิจกรรมอะไรนะทุกคนรอติดตาม อี พี หน้าแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะสำหรับใครที่ถอนก่อนผมแล้วก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันว่าสามารถถอนได้เหมือนผมหรือเปล่านะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ